สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมโครงการ ผู้ว่าพาแต่งไทย หิ้วปิ่นโตทำบุญ เกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อม วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางนนทลี วงศ์เขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการ ผู้ว่าพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตทำบุญ เกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดภิญโญสโมสร ตำบลท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี และสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี และร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลา ณ ศาลาท่าน้ำ วัดภิญโญสโมสร โดยมีนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธาน คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ